สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าทำไมเราถึงโดนปิดช่อง YouTube นะคะ ครั้งแรกนะคะที่เราได้รับการแจ้งเตือนมานะคะ เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย 1 สัปดาห์นะคะ 7 วันโพสต์ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ นิ่งเลยนะคะ 7 วันนะคะ ครั้งที่2นะคะโดน 2 อาทิตย์ค่ะ 2 อาทิตย์ค่ะโพสต์ไม่ได้ค่ะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ 2 อาทิตย์ ถ้าหากว่าเราโดนการแจ้งเตือนครั้งที่ 3 นะคะทำผิดกฎชุมชน YouTube นะคะ จะมีอายุประมาณ 3 เดือนค่ะ ในระยะเวลา 3 เดือนนี้นะคะ หากเราทำผิดกฎอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือโดนปิดช่องไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่า 13 ข้อที่เราผิดกฎเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ YouTube ไม่อนุญาตให้คุณอัปโหลดวิดีโอภาพโป๊เปลือยนะคะ หรือมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะแต่งตัวโยคะนะคะ หรือเห็นภาพหน้าอกชัดเจน หรือโชว์ก้นอย่างชัดเจน ซึ่งส่อไปในเรื่องเพศนะคะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ อย่างนี้ก็โดนเหมือนกันค่ะ ถือว่าคุณส่อไปในเรื่องเพศนะคะ ซึ่งดิฉันเคยโดนมาแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือมีการเต้นนะคะ การเต้นของโคโยตี้ เสร็จแล้วเดินลงมาแล้วผู้ชายคนนั้นก็เอาเงิน 20 บาทใส่ตรงหน้าอกนะคะ แล้วก็จับตรงหน้าอกเนี่ยค่ะ ดิฉันโดนไป 7 วันเลยนะคะ ซึ่งรู้เท่าไม่ถึงการคิดว่าไม่ได้มีความโป๊เปลือยอะไรเลยนะคะ แค่เอาเงินสอดใส่หน้าอกแค่นั้นเองนะคะ ดิฉันโดนไป 7 วันค่ะ 7 วันเนี่ยคือโพสอะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนิ่งสนิทเลยนะคะทำอะไรไม่ได้ ตอนนั้นก็เสียใจมากเลยนะคะ ที่ตัวเองไม่ได้เรียนรู้กฎของ YouTube เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้ข้อที่ 2 กันค่ะ ข้อ 2 นะคะ YouTube นะคะไม่อนุญาตให้โพสต์เนื้อหาที่เป็นอันตรายนะคะ หรือเนื้อหาที่มีโทษนะคะ อันนี้ไม่ได้นะคะ ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือไม่อนุญาตให้โพสต์เนื้อหาที่สร้างความเกลียดชัง อันนี้ทำไม่ได้นะคะ คือพูดอะไรก็ได้ให้คนโกรธกัน ให้คนเกลียดกัน ให้คนมีปัญหา หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ 4 นะคะ ไม่อนุญาตให้โพสต์เนื้อหารุนแรงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ง่ายๆก็อาจจะมีการที่ว่า หยอกเย้ากันกระโดดถีบกันแบบนี้นะคะ ซึ่งอย่างเงี้ยโดนแน่นอนนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณมีการกระโดดถีบเป็นการแสดงป้องกันตัวหรือว่าการ เป็นการแสดงการต่อสู้ปกป้องกันตัวอย่างนี้ได้นะคะ แต่ไม่ใช่อยู่ดีๆมากระโดดถีบกันหรือทำอะไรอย่างนี้ หรือว่าการที่จะ การคิดฆ่าตัวตายหรือการที่จะโชว์เกี่ยวกับความเป็นความตายนะคะ อย่างนี้ทำไม่ได้นะคะ ข้อ 7 นะคะ ห้ามโพสต์วิดีโอที่มีเนื้อหาในการข่มขู่แล้วก็คุกคามนะคะ ไม่ได้นะคะ ความหมายชัดเจนนะคะ ไม่ต้องแปลนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ การสร้างเนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์ผู้อื่น ดิฉันอยากจะอธิบายเรื่องนี้นะคะ คือว่าเราทำ YouTube ใหม่ๆ ที่เรายังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงนะคะ เราโดนลิขสิทธิ์เพลง ลิขสิทธิ์อื่นๆนะคะ แต่ก็ยังผ่านไปได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าเมื่อนะคะ เมื่อเรานะคะสามารถเข้าไปอยู่ในชุมชน YouTube ได้แล้ว และมีโฆษณาแล้วนะคะ แม้แต่เราจะร้องเพลงเอง แต่ว่าเอาดนตรีของเพลงนะคะมาใส่ ซึ่งมันเป็นลิขสิทธิ์นะคะ เพื่อนหลายคนโดนปิดช่องไปแล้วนะคะ ต้องไปนับหนึ่งใหม่นะคะ ซึ่งมันน่าเสียดายแล้วก็เสียใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ทำ YouTube แทบตายนะคะ กว่าจะผ่านกฎ YouTube มาได้นะคะ แต่ก็ต้องตายน้ำตื้นๆ ไม่ตายตอนต้นแต่เราไม่รู้นะคะว่าตอนแรกนะคะเราทำตอนต้นนะคะ ก็ไม่เห็นเป็นไร ก็คือว่ามีลิขสิทธิ์เพลง ก็ไม่เป็นไร แต่ทำไมพอเรานะคะ เรา ผ่านกฎ YouTube แล้ว เมื่อเราไปยืนอยู่ที่ เขตชุมชน YouTube และมีโฆษณาแล้วนะคะ แล้วเราละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ เราก็โดนค่ะ โดน 7 วันเลยนะคะ ครั้งแรกนะคะ ก็คือว่า เราโพสต์ได้นะคะ แต่ว่า เขาไม่ทำเงิน คือไม่เปิดสร้างรายได้ให้คุณ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะบันทึกรายได้ ไม่สามารถเซฟการทำเงินได้นะคะ เป็นเวลา 7 วันนะคะ แต่หากว่าคุณโดนครั้งที่ 2 นะคะ คุณก็จะโดนอีก 2 อาทิตย์นะคะ ครั้งที่ 3 ก็คือ 90 วัน ถ้าหากภายใน 3 เดือนหรือ 90 วันนะคะ คุณโพสต์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือหมายความว่าผิดกฎอีกครั้งเดียวนะคะ โดนปิดช่องไปเลยนะคะ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจกันนะคะ ค่ะ มันจะเป็นอยู่สองกรณีนะคะ คือครั้งแรกเราเปิดทำ YouTube ใหม่ๆ ใช่ไหมคะ 3 เดือน ครั้งแรกที่ยังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมง ยอดวิวไม่ถึง 4,000 ชั่วโมง แล้วผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คน ตอนนั้นเราทำผิดลิขสิทธิ์ได้นะคะ เขาก็ยังอนุโลม แต่พอเราผ่านกฎ YouTube แล้วนะคะ มีโฆษณาแล้วเนี่ยโดนหนักมากเลยเขาถือว่าก่อนเราจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้แล้วเขาฟิกแล้วก็ต้องทำตามนโยบายของ YouTube แล้วก็ต้องรักษากฎหมายด้วยนะคะของชุมชน YouTube ค่ะ ข้อ 9 นะคะไม่ละเมิดข้อมูลของบุคคลอื่นนะคะไม่ได้เลยนะคะข้อนี้นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ 10 ค่ะไม่แอบอ้างบุคคลอื่นนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมุติว่าเราจะทำวิดีโอเกี่ยวกับโควิดนะคะโควิด -19 นะคะแล้วเราก็ไปอ้างชื่อคุณหมอคนนั้นคุณหมอคนนี้หรือ ถึงแม้ว่าเราไม่อ้างนะคะ อ้างบุคคลอื่นนะคะแต่ว่าการทำโควิด -19 เนี่ย คือโฆษณาก็ไม่ยอมรับนะคะแล้วก็ คนทั้งโลกก็ไม่ยอมรับขนาด องค์การอนามัยโลกนะคะ เขาเชื่ออนามัยโลกเท่านั้นกรมอนามัยโลกเท่านั้นนะคะแต่เขาไม่ได้เชื่อเรานะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรสร้างเนื้อหาเกี่ยวกับโควิดนะคะเพราะว่าถึงเราทำไปแล้วนะคะเราก็ติดเหลืองอยู่ดีค่ะแล้วก็ ไม่สามารถที่จะมีโฆษณาได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำเงินได้ด้วยนะคะทางที่ดีเราก็ไม่ควรทำดีกว่าค่ะดีที่สุดนะคะ ข้อ 11 นะคะไม่อนุญาตให้โพสต์เนื้อหาสำหรับเด็กที่ล่วงละเมิดเด็กนะคะห้ามนะคะข้อนี้ห้ามนะคะต่อไปนะคะข้อ 12 ค่ะห้ามโพสต์วิดีโอเนื้อหาหยาบคายการพูดหยาบคายไม่ได้เลยนะคะ ข้อ 13 ข้อสุดท้ายนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้อย่างยิ่งเลยนะคะก็คือว่า กรณีบัญชี YouTube นะคะไม่มีการใช้งานนานถึง 6 เดือนนะคะ6 เดือนนะคะคือหมายความว่าไม่เข้าไปคอมเมนต์เลยแล้วก็ไม่เข้าไปในชุมชน YouTube เลยนะคะแล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปโพสต์ คลิปวิดีโอหรือคอนเทนต์ต่างๆนะคะอย่างนี้ถือว่าคุณไม่ได้ใส่ใจแล้วก็คุณเพิกเฉย นะคะอย่างนี้ก็โดนปิดช่อง YouTube เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นหากเราไม่อยากให้ปิดช่อง YouTube นะคะเราไม่ต้องการที่จะถูกลบบัญชีนะคะก็ให้เราเข้าไปอ่านกฎของ YouTube นะคะแล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขของผู้ร่วมชุมชน YouTube กันนะคะเข้าไปนะคะที่ Google นะคะ Google Chrome นะคะแล้วก็พิมพ์ว่า กฎชุมชน YouTube นะคะเขาก็จะเปิดออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่เราก็ไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะแล้วเราก็รับข้อมูลเป็นภาษาไทยอ่านให้เข้าใจนะคะ อ่านให้เข้าใจค่ะดิฉันทำผิดก็เพราะว่าไม่ได้เข้าไปอ่านเลยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นความผิดอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย